สวัสดีครับจาดีจะมารีวิวเสียงถอยหลังนะครับ ตัวนี้จะได้ทั้งเสียงถอยหลัง เสียงเบรก ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับ มาลองฟังทีละอันนะครับผม
バックします。バックします。
อันนี้เป็นเสียงถอยหลังนะครับ เสียงดังมากนะครับ ต่อไปเป็นเสียงหนึ่งนะครับ
車が動きます。ご注意ください。バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。
อันนี้เสียงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอีกสองเสียง เอาไว้รถสูงหรือรถโดดเตี้ยอยากเท่นะครับ
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。
นี่เป็นเสียงไฟเลี้ยวนะครับ
左へ曲がります。
ติดตั้งง่ายนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ มีเข้ามาอยู่ สิบสาม ตัวนะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ